สำหรับบำรุงกำลังท่านชาย เราจะใช้รากแบบนี้เจ้า ยิ่งรากต้นไหนที่เปิ้นแก่ๆยิ่งดีเจ้า phatta supasit สวัสดีเจ้า ปะกันแฮมแล้วกับช่องสมุนไพรเนาะ วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรพื้นบ้านเจ้า ช่วงหน้าฝนเข้าฝนแบบนี้เยอะพอสมควรเลย นั่นก็คือสมุนไพรหิงเม่นเจ้า ต้นนี้เป็นฮ้องว่าต้นหิงเม่นเนาะ หลายๆพื้นที่มีเยอะพอสมควรเจ้า แต่หลายๆท่านนั้นอาจจะไม่ได้ใส่ใจเนาะ สรรพคุณของหิงเม่นนั้นมีเยอะพอสมควรเจ้า เปิ้นจะออกเป็นฝักแบบนี้เนาะ ดอกเปิ้นก็ออกสีเหลืองๆเจ้า ฝักแก่ๆจะเป็นสีน้ำตาล พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้แล้วเจ้าคุณผู้ชม สำหรับสรรพคุณหิงเม่นวันนี้นั้น ต้องเอาใจคุณผู้ชายอีกรอบเจ้า เพราะว่ามีสรรพคุณเป็นยากระตุ้นกำหนัดเนาะ ท่านใดที่มีบุตรยากช่วยได้เจ้า เพราะว่าจะไปเพิ่มน้ำเพื่อกับท่านชายเนาะ สูตรนี้ดีแต๊ๆเจ้าคุณผู้ชม โดยการใช้รากของหิงเม่นเจ้า สำหรับบำรุงกำลังท่านชาย เราจะใช้รากแบบนี้เจ้า ยิ่งรากต้นไหนที่เปิ้นแก่ๆยิ่งดีเจ้า พยายามเลือกต้นที่มีเมล็ดพันธุ์เป็นสีน้ำตาลที่เปิ้นแก่แล้วเนาะ ตัดดึงเอารากแบบนี้เจ้า แล้วก็ตัดเอาไปล้างให้สะอาด เอาไปตากแดดให้แห้งก่อนเจ้า หรือว่าท่านใดจะเอามาต้มก็ได้ ต้มทุบๆๆแล้วก็ไปต้มเนาะ กินน้ำของเปิ้นเจ้า อันนี้ก็คือสรรพคุณบำรุงท่านชายโดยเฉพาะเลยเจ้า โดยการใช้รากของหิงเม่นนะเจ้า แต่สำหรับท่านที่เป็นนักดื่ม บางคนเปิ้นก็เอาไปดองเหล้าเนาะ สูตรนี้ดีแต๊ๆเจ้าคุณผู้ชม หิงเม่นเนี่ยหลายๆท่านมองข้ามเนาะ สรรพคุณเปิ้นมีเยอะพอสมควรเจ้า ที่เด่นๆวันนี้ก็คือบำรุงกำลังท่านชาย สำหรับสรรพคุณอื่นๆนั้นมีเยอะเจ้า อย่างเช่นว่า เป็นยาแก้อาเจียนโดยใช้รากนะเจ้า ชาวเขาเผ่าแม้วหรือว่ามูเซอร์ ส่วนมากเปิ้นจะเอารากมาทำเป็นสมุนไพรในการรักษาเนาะ เป็นยาขับปัสสาวะ ขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ โดยใช้รากต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาแก้โรคทางเดินปัสสาวะเนาะ แล้วก็แก้ร้อนในได้อย่างดีตัวเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า